บ้านเขาเนี่ยมีประมาณสามไร่
สามงาน
สามงาน อยู่เป็นอ่าไข่แล้วประประกบด้วยซ้ายฝาเป็นผู้มีอิทธิพลนะ เขาบอกว่าอยู่ๆเนี่ยผู้อิทธิพลดังกล่าวเนี่ยมายึดบ้านเขาเฉยเลย แล้วปัจจุบันเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วฮะเนี่ยเขามีโฉนดนะ โฉนดกรมที่ดินมาระบุไว้ว่าถูกต้องตามกฎหมายของของเขาครับ แล้วใช้อิทธิพลเนี่ย มายึดเฉยเลยแล้วเข้าไปอยู่เลยเนี่ยเขากลับไปเขาก็งงฮะ
เขาเอาขึ้นบ้านใหม่หมดเลย
ขึ้นบ้านใหม่หมดเลยเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาเล่ารายละเอียดนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะเออคือ
ดังๆเลยครับอ่ะเล่าเลยครับ
ค่ะ ดิฉันซื้อไอ้ดิฉันซื้อบ้านนะคะซื้อไอ้ซื้อบ้านกับหลานของเขาหลานของอ่าคนคนนี้ค่ะที่ว่าเขามายึด
อ่ะ ครับ
มามายึดที่ยึดบ้านหมดเลยซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วเราก็ปิดทิ้งไว้ ค่ะปิดทิ้งเอาไว้เป็นเป็นปีๆแล้วค่ะแล้วทีนี้วันนั้นอ่าเราให้นายหน้าเข้าไปคุยกับบ้านข้างบ้านในที่พ่อที่ของเขาอยู่ขนาบข้าง
ครับ
ว่าเราว่าเราต้องการจะขาย
ครับ
พอเขารู้ว่าบ้านหลังบ้านหลังนี้ไอ้โดนโดนโดนขายไปแล้วอ่ะเขาบอกของหลานเขาเข้าไปยึดเลยค่ะ เขาก็เข้าไปอยู่เลยทุบประตูบ้านที่เราที่เราใส่กุญแจไว้ทุบไปเลยลุกทุบแล้วเข้าไปอยู่เลยพอพอดีนายหน้ามาเล่าให้เราฟังเราก็เลยไปแจ้งความที่พุนพินอำเภอพุนพิน
ครับ
อ่าแล้วก็
รับไหมตำรวจรับไหม
ไม่รับอ่ะไอ้ ตำรวจรับเราไปที่ที่เลยไปที่บ้านที่เกิดเหตุของเราเลยเป็นการคุยกันกันกันดีเลยคุยกันแล้วทีนี้ก็เอ่อเขาก็บอกเขาก็ขู่เข้ามาเลยว่าถ้าบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นของกูนะกูจะรื้อทิ้งเขาว่าอย่างนี้แหละตำรวจก็เลยบอกพี่พี่
ครับ ครับแล้วมีขู่ฆ่าขู่อะไรไหม
ใช่มีขู่ฆ่าด้วยค่ะ
อ๋อขู่ฆ่าด้วยครับ
แล้ว ค่ะแล้วตำรวจเขาเอ่อตำรวจเขาเลยบอกว่า วันนี้ไม่รับแจ้งความทั้งสิ้นให้ให้เราอะไปติดต่อที่กรมที่ดินเอง ตำรวจก็รีบมากเรารีบรีบให้เราขึ้นรถตำรวจไปเลยแล้วแล้วแล้วพอขึ้นรถตำรวจไปปั๊บเขาก็ไปส่งเราที่โรงพักให้เราไปกรม ที่ดินเองแล้วตั้งแต่วันนั้นมานายคนนี้ที่มายึดที่เราอะค่ะถอยที่หมดเลยถอยที่แล้วก็เอาบ้านมาแต่งใหม่หมดเลย เอาบ้านหลังนั้นแหละค่ะมาแต่งใหม่หมดเลยแล้วก็เอาขึ้นบ้านใหม่บอกคนทั้งอำเภอเลยไอเราเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้ก็ทำเออเอาไปขึ้นบ้านใหม่เมื่อเดือนที่แล้ว
อ่าดูดิ อ่าดูดิให้เขาดูดิฮะงงงจริง
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ งงๆเลยค่ะนั่นแหละทีนี้เราก็เลยจะทำไงได้นะนอนร้องไห้เลยเพราะว่าเราจะทำไงตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ
ไม่รับไปแล้วฮะเขาไล่ไล่กลับ
ไปหมดแล้วไล่กลับแล้วทีนี้เราเข้าพื้นที่ไม่ได้เลยเขาขู่ฆ่าตลอดเลย
ขู่ฆ่าตลอดนะฮะ
อืม เพราะว่าเขาเป็นผู้มีอิทธิพลเพราะเขาอ่ามี
เห็นวันนั้นเห็นว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาเยอะเหรอ
มีมามาค่ะ
มานะ
มาอะไรเงี้ยเขาเขา พวกเขาทั้งนั้นเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนที่ว่าทำธุรกิจใหญ่ทำรับถมที่มีรถสิบล้อ มีรถสิบล้อมีรถพ่วงหลายคันมีแมคโครมีทุกอย่างเขาก็เลย ถมจัดการที่เราหมดเลยทั้งสามไร่สามงาน แล้วก็บ้าน
ครับ
นั่นแหละค่ะ
อืม
เราก็เลยต้องมาขอเนี่ยขอเพจจากคิงตอนตอนแรกว่าทำไงดีนะ
นะ
เราก็คงจะไม่ได้บ้านหลังนี้คืนแล้ว เราก็นอนคิดมาตลอดดีนะคะวันนั้นมีคนบอกว่าลอง
ครับ
ลองติดต่อเพจจ่าคิงดูพอติดต่อปั๊บจ่าคิงรับทันทันทีมีความหวังมากเลย ก็เลยบอกเล่าให้จ่าคิง ค่ะ
แล้วแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของใครชื่อใครโฉนดอ่ะ
ตอนแรกเป็นชื่อเอ่อโฉนดเป็นชื่อหลานเขาแล้วพอเข้ามาขายเราก็เป็นของเราแล้ว
มาขายมาขายฮะ
เอาเอามาเอามาขาย
ขายเท่าไหร่ครับ
ขายล้านสองค่ะ
อ๋อแล้วมันเป็นของเราไปโอนกรมที่ดิน
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยค่ะเนี่ย
เปลี่ยนชื่อเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนแล้วครับเนี่ย
เนี่ยค่ะ เป็นชื่อเรา
เมื่อกี้ให้ดูแต่หน้าโฉนดดูหลังโฉนดดิ
ดูหลังโฉนดนี่หลังโฉนดไหนฮะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
หลังโฉนด
เนี่ยค่ะ
เป็นชื่อเราแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้วค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ค่ะ ไป
จริงเอาสรุปเลย
ครับ
จะจะพูดอะไรเพิ่มก็ว่า
พูดอะไรพูดอยากพูดอะไร
ค่ะ คือ
อยากได้รับความเป็นธรรมมากองให้ช่วย
ค่ะ อยากอ่ะ
ดูแลอ่ะ
ให้อยากเอ่ออยากจะให้เอ่อที่พี่คิงพาเข้า
พูดเลยนะ กองปราบ อ๋อ
แจ้งความกับกองปราบเพื่อดำเนินคดีเขา แล้วก็อยากจะได้คุ้มครองชีวิตด้วย เพราะตอนนี้เรากลัวมากเราไม่กล้าอยู่บ้านเราเองเลย
เราไม่เชื่อมั่นตำรวจในท้องที่
ไม่เชื่อมั่นเลยค่ะ
วันนี้ถึงได้ต้องมาร้อง
ใช่ค่ะ
กลางนะ
ใช่ค่ะ
พี่เพลงสรุปนะ
ครับอย่างนี้ฮะพอดีพาน้องมาจากสุราษฎร์ธานีฮะก็เดี๋ยวจะแจ้งความพนักงานสอบสวนที่กองปราบปรามนะครับอ่าในให้ก็พูดง่ายก็เกรงกลัวอิทธิพลแล้วก็ให้คุ้มครองพยานแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะให้ดำเนินคดีแจ้งความมาข้อหาบุกรุกเพราะว่าตามโฉนดกรมที่ดินเนี่ยสุราษฎร์ธานีเขาระบุว่าเป็นของ
ของเราค่ะ
ของเราฮะถูกต้องตามกฎหมายเลยครับ